สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาหาอาหารชั้นสูงอาหารชั้นสูงที่ว่าคืออะไรครับ
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงนั่นเองหรือว่าเรียกว่าการแหย่ไข่มดแดงการแหย่ไข่มดแดงเราต้องใส่รองเท้าบูทและก็อุปกรณ์ป้องกันคืออะไรครับ แป้งนั่นเองครับใส่รองเท้าบูทท้ายขาวเลยครับ เพื่อให้มดแดงจะได้ไต่แล้วก็ลื่นลื่นเหมือนสไลเดอร์เลยครับเพื่อนๆนี่แล้วก็เครื่องมือในการแหย่ไข่มดแดงวันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับแม่
หวดหนึ่งเข่า
ฮะ หวดนึ่งข้าว
ใช่
อ๋อ นี่นะครับแล้วเราก็หารังไข่มดแดงตาม ตามรังตามต้นต้นไม้เทรองเท้าบูทให้ขาวเลยครับเทให้น้องโปรดด้วย
ตามต้นไม้
อ่าแม่มีรองเท้าบูทไหมครับ
กดด้วย ไม่มีครับเดี๋ยวแม่รองเท้านี้ไม่เป็นไร
อ่าโรยโรยแป้งให้ขาแม่หน่อยครับน่าจะช่วยได้อยู่เออเอาให้ขาวเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคครับปะเราไปหารังมดแดงกันครับ
เราไม่ต้องไปหาไกลนะทุกคน
ไข่มดแดงนี่ราคาแพงกว่า หมูเนื้อหมูอีกนะครับเพื่อนๆไหนครับปะเราไปแย่กันครับเจอรังหรือยังครับ
ใช่ พ่อเจอรังหรือเปล่าโอ้ย
ไหนไหน ระวังมดแดงกัดโอ้โหด้านล่าง
อุ้ยอยู่ตรงนี้เอง
เราเห็นมดแดงแล้วครับเพื่อนเต็มเลยนะ
นี่ไงรังไข่มดแดง
นี่เหรอนี่เขาเรียกว่าอะไรโอ
แต่ไม่รู้ไข่หรือเป้ล่า
โอ้เพื่อนๆแย่แล้วทำยังไงครับ
ทำอย่างนี้แหละ
เอ้าเราไม่ต้องเจาะรูก่อนเหรอ
อ๋อ เราต้องเจาะรูแบบนี้
โอ้รังไข่มดแดงหน้าตาเป็นแบบนี้โอ้ อุ้ยไข่มดแดงกระจายหมดเลยแม่
ฮะ
เต็มพื้นเลยนั่น
นี่เหรอ
ใช่เขย่าดีๆเขย่าได้แล้วแตกแล้ว อ๋อทำแบบนี้นะครับไหนครับ
แบบนี้แล้วไข่ก็จะเข้าไป
เขย่าเขย่าแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เขย่าเขย่าแบบนี้เลย แล้วไหนได้ไหม โอ้ อันนี้ไข่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้โห โรยแป้งให้พ่อหน่อยพี่ปลื้มเขากัดพ่อเขากัดพ่อแล้วนะ นี่นี่ตรงที่ตัวกัดอยู่นี่ อืม นี่แหละครับ มดแดงชอบกัดนะให้พี่ปลื้มแหย่บ้างครับไหนเราเจอรังอีกไหมครับ ไหนนี่ยายทวดเป็นคนสอนนี่นี่รังใหญ่รังใหญ่ โอ้รังใหญ่
แบบนี้นะ
โอ้โหเพื่อนๆ
สามลัง
แตกรังแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ หกหก หกหมดแล้วแย่
พี่ปุ้มจับ
แย่เข้าไปตอนนี้มดกัดพอแล้วเอาโอ้ยหกหมดเลยโอ้แม่เยอะมาก
เยอะมากลังนี้
ให้ยายทวดช่วยดีกว่า
อายทวดอ่ะ
โอ้ไข่มดแดงหกหมดเลยเต็มพื้นเลย รังนี้เยอะมากเลยครับนี่ครับยายทวดจะ ขอแย่ให้เราครับยายทวดจะขอแย่ให้นะครับ เราแย่ไม่เป็น โอ้รังนี้มีเยอะนะครับแต่ตัวยังเม็ดยังไม่ใหญ่ นี่ครับ นี่ สองสามรังเราก็ได้เยอะแล้วครับนี่ไข่มดแดงที่เกาะที่ร่วงอยู่บนใบไม้นะครับ โอ้แค่ต้นเดียวเยอะมากนี่ไงดูดิพี่ปื้ม นี่ครับเพื่อนๆดูสิตัวเล็กๆมีเม็ดใหญ่มีเม็ดเล็กเต็มเลยโอ้ถอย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  นี่ยายทวดทำอย่างนี้เซียนมาก โอ้ร่วงเต็มพื้นเลยอ่ะโอ้มีทุกรังเลย รังนี้รังนี้เยอะรังนี้เยอะ นี่ดูแบบใกล้ๆนะครับเพื่อนๆนี่ยายทวดแหย่ให้เลยนะครับ
ใหญ่เยอะแล้ว
ยายทวดก็ไม่ใส่รองเท้าบูทยายทวดไม่กลัวเลยอ่าดูวิธียายทวดแหย่นะครับเขย่าเขย่าอยู่ใต้รังนะครับ ไข่มดแดงก็จะตกลงไปใน อ่าหวดข้าวเหนียว
เลอะไม่เป็นไรเลอะแป้งมันไม่เป็นไร
นี่ยายทวดจะใช้วิธีการ ยายทวดจะใช้วิธีการทิ่มไปในรังก่อนแล้วก็เขย่า เคาะเคาะเคาะอ๋อ เคาะที่ไม้นะครับนี่นะครับไม่ต้องออกไปไกลเลยนะครับในบ้านก็มีเยอะนะครับ นี่โลละประมาณเท่าไหร่นะครับแม่ห้าร้อยได้ไหม ไข่มดแดงโลถึงละห้าร้อยเลยนะครับ อันนี้เรา
ใหญ่ขี้เลย
เราได้ฟรีจากรังในบ้านเลยนะครับ
โอ้ยอันนั้นเยอะมากอันนั้นเยอะมาก
รังเล็กโอ้โหเต็มเลย นี่ดูวิธียายทวดเคาะนะครับส่วนกล้องสามหกศูนย์ก็จะเห็นอยู่ที่รังโอ้โห
ใหญ่
เยอะใหญ่ด้วยเยอะด้วยรังเล็กๆแต่เยอะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปด้วยนะ
นี่เราอยู่ ศรีสะเกษหนึ่งเดือนเต็มๆเพื่อเฝ้ารอ
ให้ไข่มดแดงมันออก
การ การรอไข่มดแดงหนึ่งเดือนเลยนะครับยายทวดเลี้ยงไว้ด้วยนะครับให้อาหารด้วยนะครับมดแดง ให้กินปลาช่อนกินอาหาร อย่างดีเลยนะครับ มดแดงสามารถให้อาหารเราได้ด้วย แม่อย่าที่รังเลยครับ
นี่นะรังอยู่ตรงนั้น
โอ้โหรังสูง นี่ดูวิธียายทวดเคาะนะครับ รังนี้ยังไม่เห็นไข่ตกลงมาเท่าไหร่
อืม
อันนี้เหมือนจะไม่มีไข่ครับ รังรังนี้ไม่มี นี่รังใหญ่อยู่ด้านล่างนี่โอ้โห ยายทวดเคาะนะครับ อ่านี่ครับรังสุดท้ายแล้วใหญ่มากรังนี้โอ้โห รังนี้เยอะ เม็ดใหญ่ด้วย โอ้โหดูมดที่ออกมาดิครับเพื่อน เพื่อนดูครับ มดเป็นล้านเลยครับเพื่อน มดเป็นล้านตัวเลย หกหกก็เยอะนะครับแต่เราไม่สามารถไปลองได้ครับถ้าเราไปลองโดนกับโอ้โห เยอะมากมีทั้งเม็ดทั้งเม็ดเล็กโอ้โหหกมากกว่าเข้าอีกครับรังเราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ เขาเขาหกรังใหญ่มากโอ้โห สมกับการรอคอยหนึ่งเดือนก่อนกลับ บ้านนะครับเพื่อนๆ โอ
อ้าว้มาทางนั้นเหรอ
นี่ให้เด็กๆอยู่ห่างๆโอ้โหยายทวดหนักเลยอ่ะเต็มรังเลยนี่โอ้โห เม็ดที่ร่วงมดก็จะพาขึ้นไปกลับรังนะครับ
เอาเอาน้ำใส่ถังมายาย
นี่นะครับพ่อพาดูใกล้ๆนะครับนี่เม็ดเล็กๆนะครับ
นี่มาดูน้ำที่ยาย
นี่เม็ดใหญ่นะครับกลมๆใสๆเลยโอ้โหโอ้เม็ดใหญ่มากโอ้โหต้นนี้ทีเด็ดเลย ตอนนี้ มดกัดพ่อรัวๆเลยครับนี่ยายทวดจะ ล้างรอครับ นี่พ่อก็จะล้างจับให้ยายทวดนะครับ ยายทวดก็จะจิ้ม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  เราไป ดูวิธีการคัดแยกไข่มดแดงกับมดแดงนี่นะครับที่เราแหย่ได้เยอะมากมีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ปีนี้เม็ดไม่ค่อยใหญ่นะครับมีเม็ดใหญ่ไม่เยอะนะครับแต่นี่ก็ถือว่าเยอะนะครับโลหนึ่งแพงมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่มาดูวิธีการคัดแยกไข่กับแม่มดแดงสีแดงนะครับหรือว่ามดงาน เอาน้ำใส่หม้อนะครับ
แล้ว
เอา
ไม่ต้องล้างอันนี้ไม่ต้องล้างเดี๋ยวเอาผ้า
โอ้ เหลืองๆคืออะไรครับ
เอออาหารของเขาที่เขาไปหยิบมา
เหรอครับอ๋อ
ตัวสีแดงๆเขาเดี๋ยวเขาก็ขึ้นต้นไม้เขาไปทำรังใหม่แล้วก็เป็นไข่ใหม่
ตัวแดงๆก็คือมดงานนะครับตัวสีขาวก็คือแม่เป้งที่จะกลายเป็นนางพญามดนะครับ ส่วนที่เป็นมดงานก็คือตัวขาวๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆ หาดูได้ยากมากๆเลยครับ ทำไมถึงแพงรู้ไหมครับเพราะความสูงความหายาก
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้จริงๆอะครับเพื่อนๆสูตร สูตรดีจริงๆเลยเนาะแค่เอาแป้งทาที่รองเท้าบูทเองครับเขาไม่สามารถปีนได้เลยเขาลื่น ลื่นเป็นสไลเดอร์เลยครับเพื่อนๆ
มดแดงสไลเดอร์
เอาทำไมไม่หลุดอ่ะ
เดี๋ยวก็ขึ้นมาถึงตรงนี้ก็ลื่นครับ นี่ไงนี่พอถึงทางเนินชันก็ลื่นครับโอ้นี่มันสไลเดอร์อย่างดีเลยนี่นะ ฉันไม่สามารถปีนขึ้นไปได้แล้วแม่หยิบใบไม้ที่เอามดแดงเกาะอยู่ออกเลยครับนี่ ขาวๆนี่คืออาหารเขาใช่ไหมครับเหลืองๆเนี่ย
ใช่ใช่
อืม
เขาเอา
เหมือนนี่เลยอ่ะพี่ปื้ม
เหมือนน้ำหวาน
เพื่อนๆก็เรียกว่าอะไรนะขนมหวานอ่ะขนมแบบ ที่เขาทอดอ่ะ เป็นปุยๆเลยอ่ะอุ้ยมีแมลงตัวดำๆด้วยคืออาหารเขานะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวแม่ขอพ่อก่อนพ่อ
แม่ไม่ไหวครับมดกัดรัวๆเลยครับเนี่ย เกร็ดความรู้เล็กๆนะครับระหว่างมดแดงตัวใหญ่กับมดดำตัวเล็กตัวไหนถ้าสู้กันแล้วจะชนะ
มดดำ มดดำ
ใช่ไหมครับอ้าวเราไปดูในอินเทอร์เน็ตมาการต่อสู้มดดำนี่ชนะมดแดงเสมอนะครับ
มดดำตัวใหญ่ๆอ่ะ
มดแดงตัวมดดำตัวเล็กเลยครับตัวที่วิ่งเร็วๆไม่กัดเรานั่นแหละครับ เขาชนะมดแดงตัวแบบนี้เลยนะครับต้นไหนที่มีมดดำจะไม่มีมดแดงเชื่อไหมครับ นู่นเราไปดูต้นนู้นได้ครับพ่อไปเดินดูมาแล้ว
ไปไปดู
มดดำอยู่ต้นนั้นมดแดง
ไปดู
จะไม่ทำรัง พี่เบิ้มโดนกัดไหม ไม่โดนเลยอะครับพ่อโดนรัวๆเลยอะ แต่ยายทวดบอกชอบเลี้ยงมดครับโดนกัดไม่เป็นอะไรเลย
อืมมันแม่งแม่งเหลื่อมมันตกใจ
นี่นะครับเรียกว่าตัวแม่เป้งหรือตัวนางพญา ที่ออกไข่นะครับนี่นะครับที่มดแดงคอยดูแลนี่นะครับไข่มดแดงเม็ดใหญ่ๆก็คือนี่ตัวอ่อนของตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคน คอยคีบอาหาร นี่นะครับวิธีการคัดแยก ระหว่างไข่กับมดแดงแล้วก็เศษอาหารนะครับที่มดแดงคาบขึ้นไป นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับอาหารชั้นสูงที่เราหามาได้จากบนรังไข่มดแดงเม็ดเล็กๆยายทวดบอกว่าก็คือเม็ด
อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ต้องใส่ด้วย
ไข่ของมดแดงนะครับนี่คือหนึ่งกระทงแต่อันนี้เราซื้อมาจากตลาดนะครับที่เขาคัดออกมาเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าเม็ด
พร้อมพร้อมกิน
เม็ดแม่เป้งแล้วนะครับพร้อมกิน
อ่า อันนี้คือที่เราหาได้เมื่อตะกี้
อันนี้คือแบบ รวมๆเลยนะ
หนึ่งไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
ใช่ยายทวดบอกทำหกไปเยอะมาก
ในบ้าน อืม
เดี๋ยวมีโอกาสจะมาแย่ใหม่นะครับพี่ปื้มทำอาหารอะไรกันดีครับเมนูอันนี้
ไม่รู้
ทำเมนูอะไรได้บ้างครับ
ทำเมนูอะไรได้บ้างอ่ะแม่จะบอกให้ ลาบ
ก้อย
ก้อยแล้วก็อ่าแกงเห็ด แกงอะไรนะ
ไข่เจียวไข่มดแดง
ไข่เจียวไข่มดแดง แกงขี้เหล็กก็ได้ยายทวดบอกแล้ว
ได้ทุกอย่าง
แกงผักหวาน
แต่อย่าใส่เยอะนะครับเพราะว่าเปลืองแพงด้วย
มันแพง <laughs> เดี๋ยวอันนี้ที่ยายทวดแหย่เราจะเอากลับไปกินด้วย
ใช่ครับเพื่อนๆอ้าวนี่คือหนึ่งประสบการณ์การแหย่ไข่มดแดง
ของเราวันนี้
อ่า
มดแดงปีน
ไหนครับ พี่ปื้ม
แล้ว
กล้าแหย่ยังครับคราวหน้า
นี่เรายืนอยู่เฉย
<laughs> อ้าวโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ